คิดถึงพี่ยาวอ้าวมอนิเตอร์พอท่านเห็นอยู่มอนิเตอร์พอท่านมาไหมไง
อ่ามอนิเตอร์บ่มาบ่ครับ
เออโอ้ยตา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 ย
อืม อ่าเกิดเหตุการณ์ที่ยังขึ้นเนาะนะครับ
เดี๋ยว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 พี่น้องขอเบิ่งขอเบิ่งมอนิเตอร์นิดนึงเนาะ
ครับ อ่า
ตอนนี้ทำการแสดงกันมาแล้วครับตอนนี้มอนิเตอร์มาแล้วแม่
โอ้เข้ารายการมากับสะดุดเลยเนาะเฮา
เอามาพอดีตัวนี้เย
มาแล้วเนาะโอ้เคครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้ารายการนะครับ
คิดถึงพี่ยาวคิดถึงพี่ยาว
จะตึงตึงตึง
พี่รู้หรือเปล่าว่าน้องร้องไห้
จะ จะตึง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 ดึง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 
ตึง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  ก็คนชื่อ Jintara
ชะชะชะ
คิดถึงพี่อยู่รำไป
นั่น
อายไปอยู่ไหนไม่กลับมาเล
ตา
ยแต่ลารับเรา
ตาตา ดาวดาว ตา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  ขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่รายการเสียงลำยามบ่ายณกลางทุ่งสวนมะนาวนะครับบ้านจามทุ่ง
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดขน้อยจังโก้หนึ่งคร
เต๋าบ้านันาสวัสดีคร
บ สวัสดีครับสัวัสดีผู้ที่มีน้ำใจทุกทุกคน
บ ครับผม
ขอ ขอให้เจริญรุ่งเรืองกับรายการนี้ด้วยผลงานเพลงสถานะหมอลำ
จบลงไปว่างหันครับผม
ครับผมและขอบคุณ บัวสิเป็นพี่น้องป้องปลายที่สนับสนุนรายการโดยเฉพาะพี่น้องชาวเตาง่อย
อ่า อ๋อไปทางเตาง่อยก่อนเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับเสื้อผ้าหนาแพร่ส่งมาหลายหลายโอ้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 ย
อ่า แม่นบ่อ้าย คอลเลกชันใหม่
โอ้โห
นะครับมา
โอ้โห
มาหลายหลายหลายอย่างหลายอันหลายแนวเด้มื้อนี้อ้ายพูดอ่ะ
โอ้เสื้อสกลนครแกงามตัวนี้
งามบ่อ้ายงามบ่
สกลนครระเบอ
งามบ่งามบ่งามบ่
งาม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 
แล้วก็แล้วก็มันเพิ่นเขียนดีเด้
ครับ
ระเบอ
บุ๋ย
ระเบอนี่เป็นภาษาอยู่ทางไงทาง
สกลเพนเนาะ
ทางสกลนะครับ
อ่าสกลนครระเบอ
ระเบอนี่คือความ
เอ๊ะระเบอนี่คืออย่างหนอ
ความสวยงาม
ตี
นะครับสกลสกลอ่าเมืองสวยงามเมืองน่าอยู่นะครับใช่เลยเบิดเลยครับระเบอนะครับ
ครับผม
อ่าเป็นเสืองามไอ้อะเสืองามบ่
งามครับตบมือให้เสือนะครับสดสวด
อ่า อ่าเอาคือตบมือให้เสือครับตบมือให้ผู้สนับสนุนตัว
ผู้สนับสนุนเจ้กุ้งเจ้กุ้ง
อ่าเจ๊กุ้งเพิ่นเป็นจังไงครับไอ้
เพิ่นเป็นคนใจดีจ้ะ
ครับผม
ใจดีใจงามแบบเสือเพิ่นนี่ละงามคือเสือนี่ละ
อ่า งามคือเสือ เป็นจังไงแน่ครับอ่ะเราให้พี่น้องฟังนะครับ
<laughs> โอ้ยเสือสีขาวตัวนี้คืองามคักแถวะ
สวยๆนะครับผม
ครับและซ้ำว่าน้ำเนี่ยโดดเด่นอยู่ด้วยตัวหนังสือสกลนคร
เป็นคอลเลคชันใหม่ได้ไอ้นี่
ครับ Jintara Poonlarp นี่ก็ซ้ำเป็นคนลูกหลานลูกในหวานหลานในสวนชาวสกลนคร
คือว่าเจกุ้งนี่เพิ่นเป็นผู้สนับสนุนเฮา
ครับ
นะครับผมนะครับ
นี่ก็งาม
งามครับ
อันนี้เขาเอิ้นไล่ยังก็บาติกบาติก
อ่าลายลายกระติก
ไล่กระติกด้วยครับเด้อเนี่ย
<laughs> ลายกระติกครับผม
<laughs> ลายบาติกบ่นี่
มันมันมันมีหลายลายอยู่นะครับผมสมมุติ
โอ้
นะครับอ่าพี่น้องไปทางสกลนครนะครับไปอุดหนุนนะครับไปทำบุญไปไหว้พญาเต่างอยนะครับก็อย่าลืมนะครับแวะที่ร้านเจ๊กุ้งเด้อพี่น้องครับ
ครับ มีแต่ของงามๆเนาะ
มีแต่ของงามๆครับกราบขอบพระคุณด้วยนะครับเจ๊กุ้งที่อำเภอเต่างอยกราบขอบคุณครับผม
เอามาต้อนมาฝาก สวดสู้
จบลงไปครับพี่น้องครับสถานะหมอล
ผลงานเพลงที่เฉียบขาดฝากสู่อ้อมใจแฟนเพลงตอนนี้ผลงานใหม่ล่าสุดเต๋าบรรณากับอาจารย์มอสคำหมักบิน
ำครับผม
ผลงานเพลง
เหงากระทักมา
ครับอย่าลืมให้แห้งเอิกแห้งใจด้วยครับเด้อ Jintara Poonlarp กับหลวงปู่ศิลา
ไม่ล่าสุด
ครับผมและกาสร้างผสมน้องฮักตอนนี้ Jintara อุงอิง
น่า
พร้อมด้วย Jintara เชอรี่
เอาเบอร์ on air ไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ฝากสู่อ้อมใจน้องนงแฟนเพลงทุกชมรมทุกคณะและนิดหนึ่งนะครับ เข้ามาที่ Jintara Channel อย่าลืมกด subscribe ใกล้จะ ห้า สี่ ล้านวิวแล้วนะครับ
โอเค ครับผม
ฟังผลงานเพลง
ห่วงใยตามสายลม
สวดสวด
ครับนิโมนิโม
ทักทายพี่น้องก่อนทักทายพี่น้อง
นิโม
นิโมครับ
นิโมครับนิโมทำอะไรครับ
ทักทาย เอฟ ซี หน่อย
ทักทายพี่น้องทางแฟนเพจ
สวัสดีครับ
ก็แล้วกันนะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี
เอฟ ซี
คนละกล่องด้วยครับ
เอาเอานี่นะโอ้
อ่าคนละกล่องนะครับอ่าซับสวิตก่อนนะครับอ่า
เนาะ นี่อันนี้นิโมนิโมโชว์ เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี ครับสบายดีไหมครับ เอฟ ซี เอฟ ซี
เอา
โอ้รอครับ
ต้องถามก่อนต้องถามแน่ถามเขาแน่นะ
อ่าถามถามถาม
ถามก่อนถามก่อนจะเพิ่งไปถามก่อน
นิโมคิดถึง เอฟ ซี ไหมครับนิโมมีความสุขไหมครับนิโมรัก เอฟ ซี ไหมครับ
ก็เห็นว่าโอ้ยคือคนหิวเออ
อ่า
แมวง่วงแมวง่วง
ว้าย
แมวง่วงอ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวเขาขอประกาศอีกสักช่วงหนึง
ครับผม นี่ก็เดิกแล้วคนดี
มาหนุนตักพี่ไม่ยอมหลับนอน
ดึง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 
สวด
บุญให้พร
แล้วลา
ควันอ่อน
ให้เจ้านอนฝันดี
ดึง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 
ตัวก็โตเท่ากัน โอ้จอมพันไม่ยอมหลับนอน
ดึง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 
สวดมนต์ให้พรแล้วลาควันอ่อน ให้
เจ้านอนฝันดี
ขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งของรายการเสียงลำยาบายณกลางทุ่งสวนมะนาวบ้านจานทุ่ง
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดทงมีตั้งแต่ดงของต้นบักตาล
แม่นแล้วนะครับ
รายการนี้นั่งโตดโปรดอยู่โดยขน่อยจังโกหนึ่ง
เต๋าบ้านนา
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ห่วงใยตามสายลมเป็นความห่วงใยของดีเจทั้งสองคนนี่นะ
ครับผม แน่นอนครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับมันช่วงหนาให้หนาหน้านะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเฮาก็ยังได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติอยู่เด้อไอายเด้อ
โอ้
นะครับ ตอนนี้อ่านน้ำมวลน้ำมันไหลนะครับเพราะมันช่วงหน้าฝนมันตกตกทุกมือ
ตกแบบโบหยุดเลยดิ
ตกตกแบบว่าหยุดเลยฝนคือดีเถอะคือปีนี้ไหม
ฝนฝนดีฝนดี
เนาะอืม
อุดมสมบูรณ์แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมแค่นั้นเองเนาะ
เรื่องน้ำท่วมนะครับอืม
ครับผมฝากผลงานชุดใหม่ล่าสุด Jintara Poonlarp กับวาสนากาดำของหลวงปู่ศิลา
ครับผม เออ
กะมีนั่นคือเพลงหลวงปู่ศิลา
อ่า
และก็เต๋าบรรณาอาจารย์มอสคำหมักบิน
ครับผม น่านนะครับ
เหงา กะทักมาเด้อ
ครับผม
ฝากสู่อมใจมิตรรักนักเพลง
น่ะ
ส่งข่าวไปถึงพี่น้องชาวขอนแก่นบัดนี้
ถึงพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับวันที่สิบเจ็ดที่สิฮอดนี่พี่น้องครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่านะครับกลางสี่แยกเลยนะครับคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตโตนะครับมหกรรมคอนเสิร์ตนะครับของสาวเสียงพิณ Jintara Poonlarp นะครับ
ครับไปพอครับจังโก้หนึ่งและกระเต๋าบ้านนาด้วย
ช่วงบ่ายเด้อพี่น้องเด้อประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่เซ็นทรัลเด้อครับ
ปา เป็นตะมวนครับมวนแน่
แม่นแล้วนะครับ
เอาละมาฟังผลงานเพลงที่พี่น้องมักครับหมอลำออนไลน์
หมอลำออนไลน์ครับผม
สวดสวด
สวัสดีครับ
พระคุณของแม่ อยากแท้เปรียบปาน
เจ้า
แม่ทุกแม่ ทรมาน
แน่
แม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจตาดาดาดา
แน่แน่แน่
อยากใครได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง
เจ๊เจ๊แน
ทว่นเทิน ทูลวายเนื้อใดๆพระคุณของแม่ <laughs> บรรยากาศรายการเสียงล่ำย่ำบายพ่อกับพี่กับน้องกับเป็นประจำประจำเนาะ
ครับผม
จากเวลานี้
อ่ะ
เวลานี้สถานีวิทยุแห่งนี้
ครับผม
นำความมูลความสื่อมาตอนมาฝากเบิ้ง
แม่นแล้ว
เบิ้งหันจบลงไปคือหมอลำออนไลน์
หมอลำออนไลน์ครับผม
ครับผมคือสิประทับใจหลายเนาะ
ถูกต้องครับอืม
ว่าพื้นหมอลำออนไลน์นี่
เออเออ
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด
เป็นช่วงโควิดครับ
ก็เลยเกิดเพลงหมอลำออนไลน์ขึ้นมา
อื
พี่น้องก็มักและก็สนับสนุนอย่าง
ม
มากมายก่ายกอง
ครับผม
ทักทายพี่น้องนิดนึงนะครับทั้ง
ทักทายพี่น้องนิดนึงนะครับอ่าพี่น้องเอากันสิจากท้ายทางพี่น้องทางบุญก่อนเลยนะครับสบายดีครับพี่น้องทางสปปลาว
หืม สบายดีเนาะครับเนาะคิดฮอดคิดฮอดไปถึงบ่าวแบง
ครับผมอ่ะ ครับ
อยู่ที่เวียงจันทร์และก็อาจารย์บุญเกิด
ครับ
กะสบายดีเนาะอาจารย์บุญเกิดเนาะครับเนาะ พร้อมกับอ่าเอียงก็อีกผู้หนึ่ง
อ่ะนะครับ
อ่าเอียงก็ดาวดินดาวดิน
อ่าดาวดินครับ
อ่าหมอลำดาวดินนี่ร้องเพลงมวลขนาดและก็คิดถึงไปยังอาจารย์ อาจารย์ยังก็ อยู่ทั้งผีนาอยู่ทั้งไอ้ มุกดาหารเนี่ย
ครับผมครับ
อาจารย์เอ้า
ครับ
แล้วชื่ออย่าง
<laughs> คอยจำเจ้าว่าได้แล้วเจ้าไล่เจ้าไล่ไปก่อนแกจำว่าได้จักอาจารย์อย่างแง่ตอนนี้
โอ้ หลายอาจารย์ครับอยู่ทั้งสป
นะหลายอาจารย์
ปลาวเนาะคิดหน่อยคิดถึง
แมนแมนเขาต้องบอกว่าหลายหลายอาจารย์สักครับผมเนาะเอาเอาสิเขาต้องบอกว่าฝากความคิดหอดไปหาพี่หาน้องทางสปปลาว
ครับผมกราบขอบพระคุณ เออเออ
นะครับผมอ่าเขากับว่าได้ระบุว่าเป็นอาจารย์อาจารย์ดีดอก
ครับ
นะครับเอาเป็นว่าพี่น้องทางสปปลาวนะครับเหนียวแน่นคือเก่าเนาะอืม
คิดฮอดทุกคนเนาะ คิดฮอดทุกคนคิดฮอดทุกคน
ครับผม
และก็อย่าลืมกันครับฟังรายการนี้นะครับ
จ้า
อยากจะมาออดิชั่นก็ยินดีต้อนรับที่สวนมะนาว
เอามามาครับมามาเด้อพี่น้องครับ
ครับผมอยากลองเพลงใดเพลงใดของ Jintara Poonlarp ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยทีเดียวเนาะ
ครับผม
เอาละมาฟังผลงานเพลงพื้นที่ทับซ้อน
พื้นที่ทับซ้อนครับ
สวดสวด
สวัสดีครับ
ขอพนมเพียงเหนียว ผู้เมตตารีฟังจังโกกับเต่าบ้านนาบ่ป่าปอน
แน่แน่แน่แน
โอ้ยพวกผู้แม่ผู้มาคอยจมผลงานนังล้นสถานกวงจนอังกัน
่ นั่น
ทุกสังคมทุกสันหวังตั้งแต่ความสนุกพวกลูกหลานชาวคณะสีบ่ลืม พระคุณทาน ตาเต้นเต้นเล็ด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 เต้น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 ตาตาตาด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 า
เฮ้
ตาตัง
ขอต้อนรับพี่น้องครับนะครับเข้าสู่นะครับขบวนการความมวลความซื่น
ขับรถการ โอ้ย
กลางสวนบักนาว
ครับผมกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ
แม่นแล้วนะครับ
ที่พี่น้องให้กำลังใจกับรายการในมวลบักแปดแสน
โอ้มวนมวนนะครับรายการนี้บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเข้ามาตอนนี้นี่ มากมายเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิทักทายพี่น้องอยู่เด้อนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีจากกันเด้อพี่น้องทางแฟนเพจนะครับ
ครับ ครับผม ครับฟังรายการกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเอาสิฟังผลงานเพลงพื้นที่ทับซ้อน
อืม อ่าจบไปแล้วครับไอ้บังหันนะครับอ่าเขา
ห่วย สิได้อำลาพาจากท่านละบาดนี้เนาะ
แมนแมนนะครับอืม
ไม่รู้ไม่ผิดครับ
ไม่รู้ไม่ผิดครับ
ครับอำลาพาจากมืออื่นพอกันใหม่สำหรับกันหน่อยจังโก้หนึ่ง
เต๋าบ้านนา
สวัสดีครั
สวัสดีครั
บแต่แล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 
บ เฮ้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 
เต้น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 
เฮ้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 
เต้นเต้น ตาตาตาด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 าเต่าเต่าเต่า
แดก แดกแรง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 